สำหรับตอนที่ 5 นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมกางเต็นท์นะคะ เรามาดูกันว่าหลักการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมกางเต็นท์นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง 1. การบริการเต็นท์นะคะ ภายในค่ายพักแรมนะคะ เราควรจะมีเต็นท์บริการให้เช่าที่สะอาดนะคะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยว รวมถึงมีการทำความสะอาดเต็นท์นะคะ ก่อนและหลังการใช้งาน รวมถึงการบริการพื้นที่สำหรับลานกางเต็นท์ที่นักท่องเที่ยวเอาเต็นท์มาเอง โดยที่เราต้องดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ พร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่า รวมถึงมีจัดเตรียมในเรื่องของที่นอน โต๊ะเก้าอี้ที่สภาพพร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยว ภายในเต็นท์นะคะ ต้องมีการระบายอากาศที่ดี รวมถึงมีถังขยะที่สะอาดภายในเต็นท์ 2. การบริการที่พักประเภทอาคารบ้านพัก ภายในค่ายพักแรม เราอาจจะมีบริการที่พักให้เช่าที่ใช้งานได้เหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยว และควรจะทำความสะอาดนะคะ ที่พักก่อนและหลังให้เช่า รวมถึงจัดเตรียมนะคะ ในเรื่องของโต๊ะเก้าอี้ รวมถึงตู้เสื้อผ้าที่พร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดคือแสงสว่างและไฟฟ้าต้องเพียงพอ พร้อมทั้งมีการระบายอากาศที่ดีภายในห้องพักนะคะ 3. มีร้านอาหาร ร้านค้าไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่สะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ ค่ะ 4. มีห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำภายนอก มีห้องน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวโดยแยก ห้องน้ำชายหญิงนะคะ และห้องอาบน้ำนะคะ ต้องแยกออกจากห้องสุขา มีถังขยะที่บริการในห้องน้ำที่สะอาด รวมถึงราวตากผ้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เปียกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขนาดของห้องสุขาห้องอาบน้ำนะคะ กว้างไม่น้อยกว่า 90 เซนติเมตร และมีพื้นที่ที่เหมาะสมไม่น้อยกว่า 1.2 ตารางเมตรนะคะ มีการระบายอากาศที่ดีนะคะ รวมถึงในเรื่องของ มีห้องน้ำไว้สำหรับบริการสำหรับคนพิการอย่างน้อยนะคะ 1 ห้องนะคะ รวมถึงห้องอาบน้ำห้องสุขาที่เพียงพอสำหรับความต้องการนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว 5 นะคะ มีระบบไฟฟ้านะคะ มีการออกแบบให้แสงสว่างผ่านเข้าไปในตัวอาคารมากที่สุดนะคะ เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าส่องสว่างนะคะ โดยบริเวณรอบๆลานกางเต็นท์นะคะ ควรจะมีไฟฟ้าส่องสว่าง หรือแสงไฟส่องสว่างอย่างเพียงพอ รวมถึงเต้าเสียบไฟฟ้าที่มีคุณภาพและใช้งานได้ และมีการวางระบบไฟฟ้าอย่างปลอดภัย และมีการใช้พลังงานทดแทนไฟฟ้านะคะ 6 มีบริการน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ ควรมีแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นแม่น้ำลำธารทะเลสาบเป็นแหล่งน้ำใช้ และควรมีการพัฒนาแหล่งน้ำผิวดินนะคะ แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อมาใช้เป็นน้ำนะคะ ที่ไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว และควรมีท่อน้ำหรือก๊อกน้ำที่มีคุณภาพกระจายอยู่ในจุดต่างๆของแคมป์นะคะ รวมถึงน้ำดื่มนะคะ ที่ได้มาตรฐานอย.ไว้สำหรับขาย และก็แจกฟรีสำหรับนักท่องเที่ยว 7 สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่น มีลานจอดรถที่เพียงพอไม่น้อยกว่า 20% ของพื้นที่ของค่ายพักแรม ควรมีที่จอดรถนะคะจำนวนไม่น้อยกว่า 40% ของพื้นที่พักแรม มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีศาลาพักร้อนในบริเวณพื้นที่กางเต็นท์รวมถึงโรงเรือนนะคะอเนกประสงค์เพื่อประกอบอาหาร รับประทานอาหารพักผ่อนหรือให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้เสวนากัน สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นสิ่งจำเป็นที่นักจัดการแคมปิ้งอย่างพวกเรานะคะ ต้องรู้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมลานกางเต็นท์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสำคัญ เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ค่ะ ที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในบริเวณลานกางเต็นท์ของเราค่ะ